มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากเล่าให้คุณฟัง เรื่องธรรมดาธรรมดาที่เกิดขึ้นกลางกรุงเทพ แต่มันกลับทำให้ครอบครัวหนึ่งจากอังกฤษอึ้งจนพูดไม่ออก อึ้งเพราะความเป็นไทยของเรานี่แหละ มันเริ่มต้นจากครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวหนึ่ง พ่อแม่ ลูกสองคน แบกกระเป๋าใบใหญ่กว่า ห้า ใบ เดินทางไกลเกือบ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง เพื่อมาหาประสบการณ์ในประเทศที่เขาบอกว่าไทยแลนด์เป็นที่เดียวที่พวกเราอยากกลับมาเสมอ แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป ครั้งนี้เขาพาลูกมาด้วย เขาอยากให้ลูกได้เห็นเมืองไทยในแบบที่เขารักด้วยตาของเด็กๆเอง และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น มันกลายเป็นเรื่องราวที่เขาตัดสินใจเอากลับไปเล่าให้คนทั้งอังกฤษฟัง เขาเล่าว่า ตั้งแต่วินาทีที่ก้าวลงจากเครื่องบิน เขาได้กลิ่นของบางอย่างที่คุ้นเคย กลิ่นของอากาศของที่นี่ กลิ่นของความคึกคัก ของเสียงพ้นพูดคุย ของแสงไฟ ของเมืองที่เหมือนจะวุ่นวาย แต่กลับดูอบอุ่นในแบบแปลกๆ เขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นที่คิดถึงมาตลอด พอพ้นจากด่านตรวจคนเข้าเมือง ครอบครัวทั้งสี่ก็ลากกระเป๋าไปยืนรอรถโดยสาร เหนื่อย เพลีย ลูกงอแงแบบไม่ได้หลับมาเกือบวันเต็ม แต่เขากลับยิ้ม ทั้งที่ใต้ตาคล้ำจนเห็นได้ชัด เพราะแค่เหยียบไทย ความเหนื่อยก็เหมือนจะเบาลง เขานั่งรถราคาไม่ถึง สามร้อย บาทมุ่งหน้าเข้าสู่โรงแรม พอเปิดประตูเข้าไปในห้อง พ่อแม่ถึงกับถอนหายใจเหมือนได้พักจริงๆเสียที ห้องถูกจัดไว้เรียบร้อย มีเตียงเล็กๆสำหรับลูก มีโต๊ะทำงาน มีเตียงใหญ่ มีแสงไฟอุ่นๆ ไม่รู้เพราะความเหนื่อย หรือเพราะความรู้สึกว่าเรามาถึงแล้วจริงๆ น้ำตาของคุณแม่เหมือนจะคลอขึ้นนิดๆ เช้าวันต่อมา พวกเขาออกไปเดินเล่นที่ตลาดใกล้โรงแรม ลูกสาวตัวน้อยบรูคเห็นมะม่วงครั้งแรกก็ร้องว่ายัมมี่ ด้วยตาเป็นประกาย แล้วจู่ๆก็มีคุณตาคนหนึ่งเดินเข้ามา โบกมือให้ ยิ้ม แล้วก็เล่นกับเด็กอย่างเป็นอันกันเอง ภาพนั้นทำให้ผู้เป็นแม่ยืนมองแล้วยิ้มกว้าง เธอบอกว่าที่อังกฤษไม่มีใครทำแบบนี้กับเราหรอก ไม่มีใครยิ้มให้เด็กก่อน ไม่มีใครยื่นมือมาทักแบบจริงใจขนาดนี้ เพราะสำหรับเราแค่เห็นเด็กน่ารัก เราก็หยุดทัก หยุดเล่น มาเป็นนิสัย เป็นธรรมชาติของคนไทยแบบที่เราเองก็ชินจนไม่รู้ว่ามันพิเศษ ครอบครัวอังกฤษครอบครัวนี้กำลังได้เห็นสิ่งนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิต หลังจากเดินตลาด พวกเขาไปสวนลุมพินี บรุกตัวเล็กๆ เห็นตัวเงินตัวทองครั้งแรกถึงกับเบิกตาโต หัวเราะ แล้วก็วิ่งไปบอกพ่อบอบอว่า Daddy มันเหมือนมังกรเลย บรรยากาศวันนั้นเหมือนเคลือบด้วยความสุข ผู้คนเดินผ่านยิ้มให้เด็ก ครอบครัวเล็กๆ นี้ก็ยิ้มตอบ ทุกอย่างดูง่าย ดูสบาย ดูอบอุ่น จนแม่บางครั้งถึงกับหยุดถ่ายภาพแล้วบอกว่า ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านมากกว่าอังกฤษ กลางคืน พวกเขาไปเดินดูไฟ เด็กๆเต้นตามเพลงไปเรื่อย หัวเราะไม่หยุด พ่อแม่ก็หัวเราะตาม คุณพ่อบอกว่า เห็นลูกมีความสุขก็คุ้มแล้วที่บินไกลขนาดนี้ แต่ช่วงเวลาที่เขาช็อกที่สุดคือที่สถานีรถไฟฟ้า เพราะคนไทยยืนต่อคิวเรียงกันเป็นแถวเดียว ไม่มีใครแซง ไม่มีใครรีบ ไม่มีเสียงทะเลาะ ไม่มีความวุ่นวาย เขาถึงกับพูดว่า แบบนี้ที่อังกฤษไม่มีวันเกิดขึ้น ไม่มีวัน เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ทั้งทึ่ง ทั้งชื่นชม และมีความอายปนอยู่เล็กๆ เหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่าสิ่งที่คิดว่าดีที่สุด จริง ๆ ก็ยังมีดีกว่าอีก แล้วเมื่อเข้าไปในรถไฟฟ้า เขาบอกว่า ผมไม่คิดเลยว่ารถไฟฟ้าเมืองไทยจะเงียบและเป็นระเบียบขนาดนี้ ลูกของเขานั่งดูนอกหน้าต่างเงียบๆ เหมือนกำลังซึมซับบรรยากาศเมืองไทยเข้าไปในหัวใจทีละนิด ต่อจากนั้น ความประทับใจแค่ยิ่งทวีคูณ พนักงานห้างแต่งชุดซานตาคลอสเต้นสร้างบรรยากาศ พอเห็นเด็กๆ ก็เดินมาทักทาย ขอถ่ายรูป ส่งยิ้ม เล่นด้วย สื่อสารด้วยภาษากายแบบที่เด็กเข้าใจได้ง่าย ๆ เหมือนทุกคนในเมืองไทยพร้อมจะเป็นเพื่อนกับลูกของเขาโดยไม่ต้องรู้จักกันมาก่อน และเรื่องที่ทำให้แม่ยิ้มไม่หยุด คือคุณลุงคนหนึ่งในร้านอาหาร ที่เดินมาบอกอย่างเป็นห่วงว่า ระวังนะ อันนี้เผ็ด แล้วก็สอนคำว่า spicy ให้ลูกสาวตัวน้อย หลังจากนั้นก็สอนวิธีกินมะพร้าวให้ถูกวิธีอีกด้วย มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่ใช่เหตุการณ์ที่ต้องมีข่าว แต่เป็นเรื่องเล็ก ๆ ที่เต็มไปด้วยหัวใจของคนไทย เป็นเรื่องที่ต่างชาติจำ เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศของเขา วันสุดท้ายก่อนกลับไปโรงแรม เขาวิ่งไปซื้อผลไม้อย่างตื่นเต้นเหมือนเด็กเจอของเล่นใหม่ แล้วหัวเราะออกมาดังๆ เพราะลืมซื้อมะม่วงให้ภรรยา เขาพูดติดตลกว่าถ้ากลับไปมือเปล่า ผมน่าจะโดนดุแน่ มันเป็นภาพง่ายๆ แต่เปี่ยมด้วยความสุขแบบครอบครัว และเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกว่าประเทศไทยทำให้พวกเขาหัวเราะกันมากขึ้นจริง ๆ ช่วงท้ายสุด พวกเขานั่งกินข้าวด้วยกันในสวนอาหาร ลูกน้อยป้อนข้าว ป้อนผลไม้ให้พ่อแม่ หัวเราะกัน ยิ้มกัน ไม่มีความเครียด ไม่มีความกังวล เหมือนเวลาหยุดเดินไปชั่วคราว แล้วคุณพ่อก็พูดประโยคนึงด้วยน้ำเสียงที่เบาแต่จริงใจมาก ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ที่นี่ทำให้ผมรู้สึกว่าโลกยังมีมุมที่อบอุ่นอยู่จริง ๆ ประโยคนั้นทำเอาผมเงียบไปพักหนึ่ง เพราะบางทีเราเองก็ลืมไปแล้วว่าเมืองไทยมีอะไรที่สวยงามมากกว่าที่เรารู้สึกในทุกวัน เพราะเราชินกับมันเกินไป แต่ต่างชาติ เขารู้ เขาเห็น เขาสัมผัสได้ และเขายกมือบอกเลยว่า ต่างชาติคารวะน้ำใจคนไทย ประเทศผมทำแบบนี้ไม่ได้ สุดท้ายก่อนคลิปจะจบ เขาหันไปมองครอบครัว มองรอยยิ้มของลูก แล้วพูดว่า เราจะกลับมาอีก แน่นอน